ที่อยากให้พวกเราฝึกเรื่องการค้นหาคุณสมบัติ จริงๆทุกคนมีที่ย้ำอยู่บ่อยๆนะครับมีคุณสมบัติ แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยเราจะเห็นมันยังไงในทั้งในตัวเราแล้วก็ในตัวบุคคลอื่น เพราะฉะนั้นถ้ามีการฝึกมันก็จะมีประสบการณ์ที่เราจะสามารถที่จะมองเห็นเรื่องแบบนี้ครับ เรื่องที่มันเป็นเรื่องดีๆงามๆของคนอื่น เรื่องที่เป็นคุณค่าของคนอื่นของตัวเองด้วย คือบางทีถ้าเราเห็นคนอื่นเราจะเห็นตัวเองด้วยไปพร้อมๆกันนะครับ
सर, आपके लिए उस पार कार का इंतजाम किया है सर। सर आइए सर प्लीज। ए चल चल आ जाओ। जाओ, बोलना क्या बात करता है, क्या ऊपर से जाएगा, क्या ऊपर से? जा जा।
गया main show.
I hate this country. कुछ करो ना।
अब मैं वहां जाके क्या उखाड़ लूंगा?
कैसी जाने बूंदे आई, जाने कैसा दर्द लाई, सामने क्या है ये तेरे, क्यों रुका है तू बता रे हो।
कौन तुझको पार लेगा, कौन होगा वो मसीहा, वो जिसे तू ढूंढता है वो ही है तू, तू वही है। तुझ में तेरा रास्ता है, तुझ में तेरा है सहारा, तू ही तुझको पार लेगा, तू ही है तेरा किनारा। तुझ में तेरा रास्ता है, तुझ में तेरा है सहारा, तू ही तुझको पार लेगा, तू ही है तेरा किनारा। जिसे ढूंढता है तू ही रे, तू ही रे, तू ही रे तेरा मसीहा हो।
มอนครับมาจากโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์แม่ฮ่องสอนครับ จากที่เห็นวิดีโอที่ดูไปเมื่อกี้คือหนึ่งไม่มีความช่วยเหลือกันตอน แล้วก็ไม่มีผู้นำครับ แล้วก็จะมีเด็กคนหนึ่งที่มีความคิด แล้วก็แต่ว่าไม่มีกำลังมากพอ แล้วก็เมื่อมีผู้นำก็ต้องมีผู้ตาม แล้วก็เพื่อนๆเห็นเพื่อนๆมาช่วยครับ แล้วก็ร่วมการร่วมแรงร่วมใจกันเป็นพลังที่ดีที่สุดครับ แล้วก็สามารถช่วยกันยก ต้นไม้ต้นใหญ่เมื่อกี้ได้ออกไปได้ครับ แล้วก็ <laughs> ทำให้การเดินทางไปไหนมาไหนง่ายขึ้นครับ
โอเค ขอบคุณมากครับปรบมือให้เพื่อนอีกรอบหนึงหน่อยครับ
ค่ะชื่อเมย์นะคะมาจากโรงเรียนแม่เสรียงบริพัตรศึกษาค่ะค่ะจากที่เห็นเมื่อกี้นะคะก็ตอนแรกนะคะก็จะมีต้นไม้นะคะที่หักลงมาค่ะซึ่งก็ทำให้เกิดปัญหาและก็ความวุ่นวายมากมายในการจราจรบนท้องถนนนะคะค่ะก็จะสังเกตเห็นได้ว่าคนต่างๆนะคะก็เกิดการทะเลาะวิวาทและก็เหมือนแบบบางคนก็เอาตัวรอดเพื่อให้รถของตัวเองผ่านไปได้และบางคนก็เปลี่ยนเหมือนจะเปลี่ยนทิศทางหรือว่าเส้นทางในการเดินนะคะแต่จากนั้นนะคะก็มีฝนที่ตกลงมาค่ะอาจทำให้มี คน ผู้ใหญ่หรือว่าบางคนนะคะก็พยายามที่จะหนีขึ้นรถไปแล้วก็เหมือนแบบเขาก็พยายามเอาตัวรอดเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะแต่ก็มีเด็กผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งนะคะที่เห็นความสำคัญของปัญหานี้ค่ะเขาก็ได้เริ่มต้นที่จะผลักออกทั้งที่เขาก็ดูเหมือนแบบว่าแบบเขาก็รู้ว่าแค่ตัวเองคนเดียวอ่ะเขาก็ไม่สามารถที่จะผลักต้นไม้ขนาดใหญ่ขนาดนั้นออกไปได้แต่ก็เหมือนแบบว่าคนรอบๆข้างเขานะคะก็เห็นถึงเอ๊ะเหมือนแบบมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งแล้วที่ พยายามผลักต้นไม้ใหญ่ๆออกไปแต่แล้วก็เพื่อนๆของเขาก็แบบเหมือนเห็นใจ จากนั้นเด็กหลายๆคนมาจากทิศทางไหนก็ไม่รู้ก็พากันช่วย แล้วก็มีผู้ใหญ่อีก หลายๆที่เห็นนะคะ ไม่ว่าจะอยู่บนรถเมล์หรือว่าอยู่บนรถส่วนตัวอยู่บนร้านค้าอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็มาช่วยเด็กผู้ชายคนนั้นนะคะ แล้วก็สามารถ ยกต้นไม้ขนาดใหญ่ที่หักลงมาขวางทางนะคะ สามารถออกไปได้ค่ะ เหมือน ความสามัคคีนี่มันไม่สามารถ ความปัญหาต่างๆ ที่เราพบเจอบางอย่าง เราไม่สามารถทำด้วยน้ำพักน้ำแรงหรือว่ากำลังของตัวเองคนเดียวได้ แต่ว่าเมื่อหลาย ๆ คนเห็นปัญหาแล้วก็ช่วยกัน มันก็จะเหมือน ปัญหาเหล่านั้นก็จะผ่านพ้นไปได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับเมย์ครับ เดี๋ยวให้เมย์ถือไมค์ไว้ก่อนครับหนึ่ง เมย์เล่าได้ดีมากนะมีรายละเอียด เหมือนกับเราได้ดูหนังเรื่องนี้อีกรอบหนึ่งเลยก็เสริมจากเมื่อกี้ที่เพื่อนเล่าไปโดยสรุปถามเมย์ครับ ดูหนังเรื่องนี้เรารู้สึกยังไง
รู้สึกว่า เห็นถึงพลังของความสามัคคีค่ะ เหมือนเขาปลูกฝังให้แบบเด็กอย่างเราถึงแม้ว่าแบบเราจะมองปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างเราคิดว่าเอ๊ะเราทำไม่ได้แต่ถ้าเรามีหลาย ๆ หัวหลาย ๆ ความคิดอยู่ด้วยกันแบบนี้ค่ะ เชื่อมั่นว่ามันก็ต้องผ่านไปมันต้องมีทางสักทิศทางหนึ่งที่ทำให้เราออกจากปัญหานั้นได้เหมือนกับต้นไม้ที่หักบนทางแล้วก็เหมือนพวกเรายกมันออกไปอะค่ะ
อืม อืม ครับโอเคแล้วประทับใจตัวละครตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
รู้สึกว่าประทับใจเด็กผู้ชายที่จริงประทับใจทุกๆคนนะคะ ที่มาช่วยแต่รู้สึกว่าประทับใจเด็กผู้ชายเพราะว่าเขามองเห็นปัญหาแล้วก็เหมือนแบบอุ๊ยเขาคิดได้อะค่ะว่าอันนี้ถ้าไม่มีใครทำก็ไม่สามารถใครก็ไม่สามารถทำได้แล้ว
อืม อืม
แบบถ้า ไม่มีใครเริ่มต้นทำอะแบบมันก็ไม่มีใครทำเขาต้องทำให้คนอื่นเห็นก่อนค่ะ
อืมโอเคครับโอเคขอบคุณให้ปรบมือให้เมย์อีกรอบหนึงนะครับ ลงมือการหักต้นไม้น่าจะเป็นพระเอกนะถ้าดูจากการแสดงอะนะเป็นพระเอก เขาน่าจะสื่อสารอะไรบางอย่างอยากให้เราเห็นการกระทำของบุคคลเนี่ยครับ ก็เลยอยากจะถามพวกเราว่าเอ๊ะไอตัวพระเอกเนี่ยตัวเด็กเนี่ยเขารู้สึกยังไงเขาถึงทำอะไรบางอย่างเนี่ย เขาเห็นสถานการณ์แล้วเขารู้สึกยังไง ถ้าเราเป็นเขาเนี่ยเอาใจเขาลองไปจับในเหตุการณ์แบบนั้นน่ะคิดว่าเขาจะรู้สึกอะไรเขาเลยต้องทำอะไรบางอย่าง อ่ะใครอยากจะแลกเปลี่ยนบ้าง คิดว่าเด็กคนนั้นเขารู้สึกยังไงบ้าง กับสถานการณ์นี้
สำหรับผมนะครับคือ เขาไม่มองผู้ใหญ่เป็นตัวอย่างอย่างเช่นตำรวจที่จริงคือเป็นเหมาะสำหรับเป็นหน้าที่ของเขานะแต่ เด็กคนนั้นสำหรับผมความคิดของเขาคือไม่แคร์คำคน ทำในสิ่งที่ดีและถูกต้องครับผม
ไม่แคร์เลย ไม่แคร์
ว่ามันไม่ใช่ไม่แคร์คือ ผมจะหมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องมองผู้ใหญ่เป็นหลักก็ได้
เราจะ ไม่จำเป็นต้อง รอผู้ใหญ่ทำให้หยุดปลูกใช่ไหมไม่ต้องรอไม่ต้องรอคนอื่นไม่ต้องรอผู้ใหญ่เพราะว่าปกติถ้างานระดับเนี้ยมันต้องอาศัยผู้ใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าเด็กเนี่ยมันไม่รอผู้ใหญ่ไม่ต้องรอเขาตัดสินใจทำเลยใช่ไหมโอเคปรบมือให้ด้วยเลยครับ เชิญครับ
เขามีความคิดที่เริ่มที่จะแก้ปัญหาก่อนครับ
อืม
มีความกล้าแสดงออกก่อนครับแล้วก็ริเริ่มที่จะทำ แล้วก็มีความเสียสละอีกครับ นะครับ
มีความคิดที่เริ่มที่จะแก้ปัญหา
ครับ
เป็นคนเริ่มต้นนั่นเถอะ
ใช่ครับใช่คำแรกครับคนที่ลงแอร์
ที่จะแก้ปัญหาหลายๆอย่างอืม อืมโอเคครับขอบคุณมากครับ
อะค่ะ
อืม
มันดูเหมือนการที่ เราใช้ เงินแก้ปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือบางทีอะค่ะ เราก็เป็นผู้ใหญ่เงี้ยค่ะเราควรที่จะเป็นผู้นำแต่เรากลับไม่คิดที่จะทำอะไรเลยเรากลับ ใช้เงินเพื่อที่จะแก้ปัญหาค่ะ
อืมครับ
แต่แล้ววันหนึ่งครับ มันมีสถานการณ์ที่ ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับ มันมีสถานการณ์ไม่เขาบอกว่าได้ข่าวมาจาก กระทรวงสาธารณสุขนะครับ พบว่ามีการประกาศว่าพบนะครับมีการประกาศว่าพบนะครับ การแพร่ระบาดของ ไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะครับ เราเรียกว่าไข้หวัดเป็ดนะครับ ไข้หวัดเป็ดเนี่ยจะมีเป็ดเป็นพาหะนำโรคครับ เป็นพาหะนำโรคนะครับ ก็คืออันนี้นะครับไข้หวัดเป็ดจะมีเป็ดเป็นพาหะนำโรคนะครับ เป็ดเนี่ยนะครับเขาจะมีหน้าที่ในการเข้ามาในหมู่บ้านแล้วแพร่เชื้อให้คนทั้งหมู่บ้านเนี่ยตาย กันหมดนะครับ ตายกันหมดเลยวิธีการของเขาคือเขาจะเดินมาเพื่อหาบ้านหลังหนึ่งที่มันว่างอยู่ซึ่งตอนนี้มันอยู่หลังนี้นะครับ ภารกิจของเป็ดก็คือเขาจะเดินมาหาบ้านว่างถ้าเมื่อไหร่เขายึดบ้านว่างได้ปุ๊บเขาจะแพร่เชื้อ ทำให้คนทั้งหมู่บ้านทำไมครับ ตายทั้งหมู่บ้านเกมจบนะครับตายครับตาย ตาย เลยนะครับ ตายห้าเลยไม่ใช่ตายคนเดียวตายฮะตายทั้งหมู่บ้านนะครับถ้าเมื่อไหร่เป็ดยึด บ้านได้ทุกคนในหมู่บ้านคือ เกมจบรอดทันทีนะครับ ทีนี้ภารกิจของพวกเราคืออะไรครับ ภารกิจของพวกเรานะครับก็คือว่าเราทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยจะต้องช่วยกันรักษาพื้นที่ว่างให้นานที่สุดก็คือยื้อเวลาครับให้เป็ดเนี่ย เข้ามาถึงพื้นที่เข้ามาถึงบ้านว่างเนี่ยให้ได้นานที่สุดนะครับเราต้องยื้อเวลานะครับด้วยการก้าวมาแทนที่แล้วย้ายที่ว่างให้ไปอยู่ที่อื่น เข้าใจไหม สมมุติว่าตรงนี้มันว่างนะครับถ้าจะไม่ให้เป็ดมันเดินมายึดเราต้องทำไงครับ กระโดดไปเลยเหรอเดินมาก็ได้ลูก เราต้องเดินหรือเราวิ่งเลยครับ วิ่งมายึดตรงนี้บ้านว่างก็จะย้ายไปอยู่ที่อื่นเป็ดมันก็จะตามไปที่อื่นนะครับเราก็ต้องย้ายไปเปลี่ยนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนี้นะครับทำยังไงก็ได้ให้เราสามารถรักษาไว้ให้ได้นานที่สุด นานเท่าที่จะทำได้นะครับหรือนานจนกว่าเป็ดจะบอกยอมแพ้ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้วยอมยอมกูไปกินหมู่บ้านอื่นก็ได้ นะครับทีนี้นี่คือภารกิจครับ กติกามีดังนี้ครับ กติกาข้อที่1ครับทุกคนในหมู่บ้านต้องมีส่วนร่วมในการเล่นครับห้ามมีใครผูกขาดคน2คน3คนคือวิ่งกันอยู่2คน3คนเนี่ยไม่ได้ครับทุกคนในหมู่บ้านเนี่ยต้องช่วยกันคือทุกคนต้องวิ่ง อันนี้ที่1ข้อที่2ครับห้ามย้ายบ้านนะครับปลูกแล้วย้ายไม่ได้คือดึงอันนี้ยกไปแปะที่อื่นไม่ได้นะครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เลยนะครับไม่มีการย้ายนะครับ กติกาข้อที่3ครับ ห้าม กัก2บ้านนะครับหมายความว่าอันนี้หลบหน่อยหลบหน่อยสมมุตินี้มีบ้านอยู่2หลังตรงนี้ห้ามยืนกักแบบนี้นะครับ อันนี้ถ้ายืนกักอย่างนี้แล้วเห็นฟาวฟาวนี่คือตายหมดทั้งหมู่บ้านนะครับโอเคไหมครับใครฟาวนี่คือตายหมดทั้งหมู่บ้านนะครับ กติกาข้อที่4ครับสมมุติว่า ใครที่ก้าวจากบ้านนี้ไปแล้วไปบ้านอื่นปุ๊บ เราจะไม่สามารถกลับมาบ้านหลังนี้ได้แล้วคือไปแล้วต้องไปเลยนะครับจะมาเล่นแบบกินกล่องแก้วอย่างนี้ไม่ได้นะครับ คือก้าวแล้วปุ๊บไปเลยจะมาบ้านนี้ได้ต่อเมื่อไปบ้านหลังอื่นก่อนนะครับห้ามมาแบบไปย้อนไปย้อนมาถ้า กรรมการเห็นก็คือ ตายทั้งหมู่บ้านนะครับ ข้อสุดท้ายครับ อย่ากีดขวางหรืออย่าทำร้ายเป็ดนะครับ เพราะเราจะติดเชื้อไงเราห้ามโดนตัวเป็ดเด็ดขาดครับจะมากีดขวางจะมายึกยักเราเล่น เป็ดนะครับเราไม่ได้เล่นเตยนะครับ ห้ามกันไม่ได้นะครับ A พร้อมแล้ว จับเวลา เรียบร้อยครับเรียบร้อย ใช้เวลาไปทั้งหมด
รักษากติกาด้วยนะครับ
กลับที่ครับ มีกระแทกด้วย เคาะระฆังเคาะระฆัง โอเคโอเค ตรงไหนตรงนู้นนะตรงนู้นนะตรงนู้นนะโอเคพร้อมนะครับพร้อมแล้วเริ่มครับ หมดเวลารอบที่สองเริ่มครับ เก็บเก็บเก็บ
ตัวนี้มานี่ ดูเวลาไอ้คนข้างหลังมาแทนที่เรื่อยๆเลยก็คือ ส่วนคนที่เป็ดอยู่ใกล้อ่ะอย่าเดินให้คนที่อยู่ไกลให้คนที่อยู่ไกลไกลๆอ่ะ
เท่าที่เล่นมาทั้งประเทศเนี่ยพวกเราน้อยสุดแล้วครับ
ที่ว่ามันก็จะไกลจากเป็ด
เอาคุยกันเลยครับเดี๋ยวไม่มีเวลาคุยนะคุยเลยครับ
เรา สลับไปเรื่อยๆก็คืออย่าหยุดนิ่งอ่ะเดินไปเรื่อยๆส่วนคนที่แบบถึงว่าเป็ดอยู่นี่ใช่ไหมช่องว่างอยู่ด้านหน้าคนเนี้ยไม่ต้องเดินให้คนตรงนู้นน่ะเดินแทน ไม่ใช่ไม่ไกลเกินเอาคนที่แบบด้านหน้าก็ได้แล้วก็จากนั้นขาก็ต่อเรื่อยๆไปวะ
กลับที่ครับ
ไอคนที่ไม่มีที่นะพอเพื่อนเราไปยืนใช่ไหมเราเป็นคนเพื่อนให้ก้าวไปที่ของเพื่อนไหนแล้วคนที่มาแทน ไม่ต้อง ยังไงมันก็เป็ด ไม่มี
เหยียบเต็มเท้าเลยครับ นายกขามาเลย
คนอื่นก็อยากเป็นสิ่งดีๆแต่อย่าเพิ่งกลัวว่า มันว่างมันใกล้เราเราก็จะ เราอย่าลงกันว่าเป็นกำลังเดินมาแล้วจะมาเอาตรงนี้แล้วว่าเราวนกันตรงนี้วนตรงนี้อันนี้พอเรา
แต่ก็ไม่ใช่ว่า 2 นาที2อยู่นิ่งๆทำสมาธินิดนึงนะครับ
เหลืออีก3 รอบเท่านั้น
เราเหลืออีก3 รอบนะเวลาที่เราตั้งเป้าไว้คือ2 นาทีนะครับ เราจะมาดูว่า หมดเวลา 44 วินาทีครับ ยังไงต่างหากนะครับแรกๆดูเหมือนมันเป็นไปไม่ได้เลยดูเหมือนแบบทำไมแป๊บเดียวเคาะแป๊บเดียวเคาะมันดูทำไมเราทำไม่ได้เลยเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายเราทำได้ 1.114 ขี้เหร่ไหมก็ไม่ขี้เหร่ แม้ว่าอาจจะน้อยกว่าที่อื่นแต่ไม่ได้ขี้เหร่เพราะว่าที่อื่นเขาอาจจะสนิทกันรู้จักกันแล้วเขาก็สามารถทำได้นักศึกษาของพี่นี่ทำครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมงครับ แต่ว่าอันนั้นคือมันห้องมันกว้างมันใหญ่มันมีปัจจัยอื่นดังนั้นความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเก่งหรือเราไม่เก่งแต่มันอยู่ที่ปัจจัยแวดล้อมต่างๆด้วยนะครับทีนี้มันจะไม่มีประโยชน์เลยครับถ้าเราเล่นเสร็จแล้วเราก็สนุกสนุกเสร็จแล้วเราก็กลับไปเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะเป็นประโยชน์คือ กิจกรรมที่เราเล่นเมื่อกี้เราเรียกว่ากิจกรรมผ่านประสบการณ์ตรงหมายความว่าพี่ๆอยากให้น้องเรียนรู้บางเรื่องผ่านกิจกรรมที่น้องได้ลงมือทำด้วยกัน ครั้นจะเอาเรื่องของศพเมยมาเล่าคน ที่แม่เสลียงหรือคนที่แม่ละน้อยก็ไม่รู้ ครั้นจะเอาเรื่องของปายมาให้ทำกิจกรรมคนที่อื่นดังนั้นก็เลยชวนน้องๆเนี่ยมาทำกิจกรรมเดียวกัน เพื่อให้เห็นว่าเราเนี่ย พอมาอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยเมื่อเช้าเราบอกแล้วใช่ไหมครับเรามีคุณสมบัติต่างๆมากเลยรับฟังตั้งใจไว้วางใจกล้าแสดงออกเราก็เห็นว่าแต่ละคนมีคุณสมบัติต่างกันแล้วไอ้คุณสมบัติเหล่านี้พอต้องมาทำงานด้วยกันมันเป็นยังไงวะเมื่อกี้เห็นไหมครับบางคนก็เสนอตัวบางคนก็วิ่งบ่อยๆบางคนก็ยืนไม่ทำอะไรบางคนก็กรี๊ดอย่างเดียว
กรีดนอกบ้าน
กรี๊ดรอบบ้าน
ใช่กรีดนอกบ้าน นอกบ้านนอกบ้าน
คือ เนี่ยแหละมันคือบุคลิกเรา นี่คือตัวเราเวลาไปทำงานจริงหลังจากนี้ตอนเราไปทำงานต้องก็มันก็คือตัวเรานี่แหละ